โอ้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  โอ้เป็นไงกันบ้างทุกคนรอดูฉันอยู่ละสิฉันรู้นะฉันอ่านความคิดคนได้
โถเอ้ยทำมาเป็นท่าอ่านใจก็มึงบอกให้เขารออีกทีหนึ่งทุ่มอ่ะมึงจะอัพคลิป
ไม่ที่จริงอ่ะฉันอ่านความคิดคนได้
แถไปเรื่อยได้มึงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูเปิด intro ช่องเองก็ได้มึงเปิดช้าอ่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม A JECT PRo นะครับนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเปิดช่องไม่เป็นก็ยังจะมาเปิดอีกแกต้องพูดอย่างนี้สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่อง A JECT PRo แล้วเราก็กลับมาอยู่ในเกม TABS กันอีกแล้ว ประมาณนี้เข้าใจปะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ช่องนีเดโปนะครับก็กลับมาดูเกม TABS เรื่องตัวตอนที่ผมชอบเรียกนะครับโดยตอนนี้เนี่ยครับนะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะทำการเล่นก่อนที่จะเข้าดาวในอีกห้าชั่วโมงนะครับนะเออก่อนที่ถึงข้ามปีปีใหม่ของเรานะฮะเออขึ้นสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเออและนี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ยอ่ะซึ่งก็นั่นแหละครับนะคลิปสุดท้ายเนี่ยเราจะส่งคลิปท้ายปีโดยการจัดสิบตัวละครที่เทพที่สุดนะครับนะสิบตัวละครที่เทพที่สุดของปี สองพันยี่สิบ นะครับนะเอออ่ะซึ่งผมจะไม่เอาตัวที่ผมสร้างมาจากอันดับหรือว่าตัวที่ผมโหลดมาจากเวิร์กช็อปของคนอื่นแล้วก็ unit ที่เป็นตัวอมตะผมจะไม่เอามาจัดอันดับนะครับนะเออซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะมี mod กับตัวหลักนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าสิบอันดับตัวละครเทพที่สุดของเกม TABS ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเออจะมีตัวอะไรบ้างไป อ่ะเปิดฉากมาตัวแรกนะครับอันดับที่สิบของเรานะครับก็คือโรโรนาโซโรนะครับนะซึ่งพี่เขาเนี่ยเออมาจากการ์ตูนชื่อดังวันพีซ นะฮะเออแล้วก็ต้องขอบอกนะครับว่าพี่เขาใช้ดาบได้อย่างช่ำชองที่สุดนะครับใน mod นะครับแล้วก็ตีเร็วความสามารถอีกเยอะแยะฟูไฟปุ๊กปิ๊กจ๊กจิกเดี๋ยวไปดูเอาเองดีกว่านะครับพูดไม่ออก อ่ะเปิดฉากมาผมจะให้พี่เขาเจอกับช้างแมมมอสนะครับห้าตัวมาดูกันนะครับว่าโรนาโซโรจะสามารถเออหั่นเนื้อช้างแมมมอสภายในเอ่อห้าตัวภายในห้าวิได้หรือเปล่านะครับฟึบเอาละสายฟ้าไปไม่เป็นไรนะครับช้างบอกกูไม่เป็นไรแต่โอ้โหมึงฟันอย่างนี้กูตายดีกว่าโอ้โหนะครับแล้วราชเล่มของฉันจะฆ่าในหมดทุกตัว โอ้โห ฟันแม่งปิวเลยนะครับ อ่าแต่ถ้าคุณยังไม่เชื่อในความเทพของมันนะครับผมจะให้คุณเจอกับรอนเล็กเคนเลยละกันนะอ่าดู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 ความโหดมันนะครับว่ามันตีแรงขนาดไหนแล้วมันใช้เรื่องดาบเก่งขนาดไหนดูรอนเล็กเคนอู้แกเร็วจังเลยนักเฮ้อเอาหมังมันตรงนี้ได้ไงวะโอ้โห ทนดอกเดียวนะครับหลอดเล็กเคนตาย <laughs> นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่เก้ากันต่อเลยนะครับว่าตัวเทพตัวไหน อ่ะเอาละครับแล้วตัวต่อมาก็คือตัวที่เก้านะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามันคือปอบผีฟ้าในร่างดีนั่นเองนะครับนะเออถ้าคุณงงว่าปอบผีฟ้าไม่มีร่างดีได้หรอพี่เออให้กลับไปดูคลิปเมื่อวานนะครับผมเพิ่ง cast ไปเองนะครับไอปอบผีฟ้าร่างดีเนี่ยพิมพ์ไปเลยนะครับปอบผีฟ้าร่างดีมีด้วยเหรอไอ้สักข่อยต่อหน้าแม่งโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะก็สรุปว่ามันมีแหละแต่ที่มาที่ไปเนี่ยคุณไปดูในคลิปมันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไว้ในใต้ล่างคลิปเอ่อคลิปนี้นะครับนะเป็นลิงก์นะฮะซึ่งพลังของพี่แกนี่ก็จะบินเหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนซูเปอร์ฮีโร่เหมือนซูเปอร์ชาวนาเหมือนไซตามะร่างสองเลยนะครับนะแต่อาจจะช้ากว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับพูดมาก อ่ะเอาละผมจะให้มันเจอกับช้างสิบตัวนะครับนะช้างก็บอกอู้ทำไมกูต้องเป็นช้างทดลองด้วยเนี่ยมันมีแต่หนูทดลองไม่ใช่หรอทำไมกูต้องเป็นช้างทดลองวะเนี่ยนะครับนะเออช้างแม่งชอบเป็นตัวเปิดในการโดนสังหารเออตัวทดลองของเรานะครับนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเละเรียบร้อยนะครับนะนี่แหละความโหดของพี่เขานะครับนะบินอย่างกับไซตามะนะครับดูช้างตัวนั้นดิ เออแล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า unit ตัวนี้นะครับอยู่ในขั้นสูงระดับสองนะฮะทั้งที่จริงตอนแรกในคลิปนั้นเออแล้วผมก็ลืมบอกนะครับว่าไอ้ปอบผีฟ้าร่างคนดีเนี่ยมันอยู่ใน unit ขั้นสูงระดับสองนะครับนะแต่ท่านผู้ชมอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบจะงงเฮ้ยพี่พี่บอกครั้งนั้นมันระดับหนึ่งไม่ใช่เหรอเออผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะผมขอเปลี่ยนใหม่แล้วละกันนะครับเพราะว่าเออผมลองเอามาวัดสู้กับเออไอ้พวกระดับหนึ่งของขั้นสูงระดับหนึ่งเนี่ยคือมันชนะทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นผมจะเลื่อนขั้นให้มันเป็นระดับสองแล้วกันนะครับนะเออขอโทษทีนะครับนะอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะไว้ให้ทุกคนดูเลยนะครับแล้วผมก็ต้องบอกนะครับว่าสามตัวนี้นี่เป็น unit ขั้นสูงระดับหนึ่งนะฮะเออเผื่อใครยังแบบว่าไม่ค่อยได้ดูช่องผมแต่ถ้าสมมติเป็น เอฟ ซี ผมนี่จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าพวกนี้เป็น unit ระดับไหนหมดนะฮะ เอออ่ะเอาละนะครับมาดูกัน เอาละข้าจะปล่อยสายฟ้าใส่พวกเจ้าแล้วนะแต่ข้าบอกเจ้าอย่างหนึ่งนะอย่าตกใจข้าเคยเป็นฮีโร่มาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกู spoil เนื้อหาทำไมเนี่ยเราบอกให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเองนะครับแล้วแต่เสือก spoil ยังไงกันแน่เนี่ยผมนี่เนี่ยโอ้โหโดนสาฟ้าไป โอ้โหนะครับนาซาสึเกะกับโรดาวโซโลตายแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่บักขำเออที่หน้าตาเหมือนไนท์แมร์แซนนะครับแต่ตาเสือกเป็นสีแดงถ้าจะเป็นตาสีฟ้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นเออไนท์แมร์แซนแล้วเนี่ยไนท์แมร์นะครับนะเออ โอ้โหนะครับตายคู่ นะฮะ เสือกขึ้นบูชนะอีก อ่ะเอาละครับต่อมาตัวละครอันดับที่แปดของเรานั่นก็คือซุปเปอร์ปอบผีฟ้านะครับโอ้โหซึ่งก็บอกเลยว่ามันเกิดจากการรวมร่างปอบผีฟ้ากับซุปเปอร์ชาวนาเข้าด้วยกันนะฮะซึ่งสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรจุดๆๆนะครับนะให้ท่านผู้ชมไปดูคลิปนี้ด้วยตัวเอาเองแล้วกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับนะขายของแป๊บ <laughs> ซึ่งบอกเลยนะครับว่าพี่แกนี่อยู่ใน unit ขั้นสูงระดับสองนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณดูความโหดนะครับนะผมจะเอานี่นะครับโอดินลอร์ดอ่าเล็กเคนนะครับนะนี่นี่นี่ปอบผีฟ้าร่างสองก็มาไว้ตั้งจอมาแล้วนะครับนะตอนนี้เออแล้วก็ซุปเปอร์ชาวนาดูดินะครับนะดูซิจะสู้มันได้ปะ อ่ะเอาละครับมาดูกันโอ้โหพุ่งไปนะครับนะดูนะครับนะเออเนื่องจากมันมีสองพลังในตัวเดียว two in one โอ้โหระเบิดแม่งตายเลยโอ้ยังตามไปต่อยเขาอีกนะครับนะไประเบิดเขาอีกแล้วก็ฆ่าเขาซ้ำอีกโอ้โหดูดิดูดิดูดินะครับมันจะโคตรได้เปรียบขนาดไหนอะเมื่อมีสองพลังโอ้โหร่วมกันนะครับนะระหว่างฝ่ายธรรมะกับอธรรมนะครับดูดิโคตรขี้โกงเลยนะครับชนะได้อย่างสิวๆนะฮะ นี่เดี๋ยวผมก็จะให้มันเจอกับอันดับที่เก้านะครับปอบผีฟ้าร่างคนดีถึงสามตัวกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะเอาละครับซุปเปอร์ปอบผีฟ้านะครับพุ่งไปดูไอ้พวกโอ้โหนะครับปอบผีฟ้าร่างคนดีแม่งยังดูดิมึงชูมือทำไมล่ะนะโอ้โหจะปล่อยสายฟ้านะครับนะตู้โดนระเบิดนะครับแม่งไม่ได้ปล่อยเลยอดปล่อยโอ้โหโดนไปดิ โอ้โหตายแป๊บเดียวนะฮะเห็นไหมอันดับที่แปดมาโถขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมอันดับที่แปดชนะอันดับที่เก้าได้แบบสิวๆอะโคตรง่ายอะเออ เอาละครับต่อมาเป็นอันดับที่เจ็ดของเรานะครับนั่นก็คือซุปเปอร์มาโอ้โหติดสิบอันดับตัวเทพของปีด้วยนะครับนะเออซึ่งผมบอกเลยว่าพี่แกเนี่ยมีพลังของจุดๆๆแล้วก็จุดๆๆอีกแล้วนะครับนะมึงเนี่ยขี้กักจริงเลยนะบักข่อยนะครับนะถ้าอยากไปดูเองก็นี่นะใต้คลิปนี่แหละมีลิงก์เว้ยอ่ะก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าซุปเปอร์มาเนี่ยอยู่ใน unit ขั้นสูงระดับสองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันทำอีหยังได้ อ่าเอาละทีนี้จะต้องมาเจอกับห้าตัวนี้นะครับนะโอ้โหเป็นหัวหน้ากองทัพแต่ละเผ่าเลยนะฮะนี่ก็มีเอ่อซุปเปอร์ชาวนาโอ้พระราชานางฟ้าแล้วก็โอ้โห ไวกิ้งเหนือนะครับแล้วโอดินแล้วก็โอ้โหจอมโจรขี้บาปนะครับนะดูซิว่าบักม้านี่จะสู้ได้หรือเปล่า มาโอ้โหนะครับห้าตัวเต็งนะครับดูซิโอ้โหนะครับซุปเปอร์ชาวนาโชว์มันโอ้โหแม่งตายเลยนะครับนะใครเข้ามาระยะประชิดมึงปิวหมดอะนะครับนะตะกี้ <laughs> โฮลี่กับโอ้โห warp ไปก่อนนะครับโฮลี่กับจอห์นโจ warp ไปก่อนตายก่อนเพื่อนนี่แหละโอ้โหโดนโดนโอ้โหซุปเปอร์ชาวนาบอกต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่งเอาไปให้ตายเอาไปให้ตายมาบอกโอ้ไม่เป็นไรเลยเฮ้ยอ๋อมันนวดหลังให้กูเลยไงนะครับโอ้ตายแล้วนะครับนะ <laughs> โคตรหมูอ่ะเออเออเอออย่าทำฉันเลยโอ้โหนะครับนะแพ้มาทั้งทีมเลย <laughs> ไม่มีตัวเก่งๆนะตะเกียนะครับนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หกกันต่อเลยนะฮะนะ เอาละนะครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับ We are Fighter
高みを目指して。
เคยฟังไหม น่าจะไม่เคยฟังนะครับนะเพลงนารูโตะนั่นแหละนะครับนะเออซึ่งก็บอกเลยว่านะครับนะอันดับที่หกเราก็คือนารูโตะกูจะพูดอะไรซ้ำวะเนี่ยน้องๆเขาก็จะรู้แล้วแหละนะครับซึ่งพลังเนี่ยก็บอกเลยว่ามีจักระกับหมัดหนักนะครับนะหมัดหนักจะอยู่ด้านซ้ายจักระจะอยู่ด้านขวาซึ่งจักระโคตรแรงนะครับอย่าให้โดนเด็ดขาดนะฮะอ่ะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเออนารูโตะจากหนังเรื่องนารูโตะสู้กับตัวอื่นจะเป็นยังไง อ่าเอาละครับเปิดฉากมาที่ครับให้มันเจอกับไททัน โอ้โหนะครับแม่งโคตรมั่วอนิเมะเลยนะครับนะเอาละโอ้โหโดนจักระไปโอ้โหไททันแม่งลอยเลยโดนจักระนะครับนะโดนไปนะครับโดนต่อยลอยไปโอ้โหโดนจักระคือแบบปิวนะครับนะจักระของข้ามันแรง ป้าป้าซาสึเกะยังไม่สู้ข้าเลยนี่แหละโอ้โหนะครับนะเออมันนารูโตะร่างไหนนะครับช่วยบอกพี่ด้วยนะครับพี่ไม่ได้เป็นแฟนนารูโตะพี่ไม่รู้ว่านี้ร่างไหนร่างเอ่อก้าวหางเซียนอะไรหรือเปล่าไม่มั่นใจเนี่ยหมดโหมดอะไรไม่รู้เออดูสิโอ้โห ช่วยด้วยนะครับนะไททันบอกเออ อ่าเอาละนะครับมันยังไม่พอนะครับผมต้องให้มันเจอกับซูเปอร์ม้าอีกนะครับนะเพื่อวัดผลว่าเนี่ยอันดับที่รองจากมันมันจะสู้ได้หรือเปล่านะครับอันดับที่เจ็ดซึ่งก็บอกได้ว่ามันค่อนข้างจะสูสีนะครับนะแต่ผมคิดว่านารูโตะเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะกว่านี่ไงโดนไหมล่ะมึงตายนะครับม้ากู มากูบลอดนะครับนะมาเป็นสีน้ำเงินนะนารูโตะเป็นสีแดงนะครับโดนโอ้โหมือปีศาจจำให้จมดินไปนะครับนะเลยไม่ได้มีบทบาทออกมาโชว์หน้าตาเลยนะฮะเอาละนะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ห้ากันต่อเลย อ่า เอาละครับตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับนั่นก็คือราชาฟักยูนะครับไม่ใช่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  <laughs> ก็เหมือนมัน fuck you น้องๆบอกนะครับน้องๆชอบบอกพี่พี่มันเหมือนมันมันมันไม่ได้เหมือนถือไก่เลยมันเหมือน fuck you อยู่นะครับนะซึ่งพี่ก็เห็นด้วยนะครับดูดิ <laughs> เทพแห่งการ fuck you fuck you แต่มันชื่อราชาไก่จริงๆนะมันชื่อเอ่อ Chicken King อ่ะนะครับนะซึ่งก็บอกได้ว่า Chicken King เนี่ยเป็น unit ขั้นสูงระดับสามเท่าๆกันกับนารูโตะตะกี้เลยนะฮะอันดับที่ห้าของเรา แล้วก็ความสามารถของพี่เขาเนี่ยจะต่อยรัวแบบแบบ บุดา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 มากเลยนะครับต่อยรัวต่อยเร็วแล้วก็มีความสามารถเรื่องการต่อสู้ระยะประชิดสุดๆนะครับนะแล้วก็สามารถกันได้ด้วย อ่ะงั้นให้มันเจอกับนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะแล้วก็นี่อ่าปอบปีฟ้าร่างคนดีนะครับนะดูซิรวมมันจะสู้ได้เปล่านะครับราชา fuck you นะเฮ้ยราชาไก่นะฮะเอาละ ฮู้ข้ามันเป็นที่ห้าได้เนี่ยฉันบอกได้ว่าฉันสุดยอดเออนี่ไงมึงนะครับนะจะเร็วขนาดไหนก็โดนหมัดมันอยู่ดีนะครับนะถ้าบอกข้าเร็วกว่าเอออ้าวอ้าวติดสวยแล้วมึงอ้าวอ้าวจะสู้ยังไงเลยดิโอ้แม่งเอ้ยนารูโตะมึงไม่ฉลาดเอ้ยเอาเว้ยนะครับแล้วโดนสายฟ้าเออซาสึเกะบอกว่าอู้กูไม่น่าใส่แม่งเลยไม่น่าปล่อยสายฟ้าเลยเออราชาไก่บอกขอบใจนะครับนะที่ทำให้มันเด้งออกมาจากหลังคา อ่ะแล้วต่อมาผมจะให้คุณดูความเร็วของหมัดมันนะครับนะเออหมัดบักเอ่อบักราชา fuck you เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ราชาไก่นะครับนะนี่เนี่ย เอายังไม่ต่อยยังไม่ต่อยนะครับเอาละมีเสียงละโอ้โหช้างพากันตายกันหมดโอ้ เออเราเป็น unit อมตะเอ้ยไม่ใช่ unit อมตะเป็น unit ที่โคตรอึดนะครับนะถ้าผมบอกว่าขั้นสูงระดับสามนั่นหมายความว่ามันจะโคตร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 อึดเลยนะครับนะแต่ถ้าขั้นพระเจ้าเนี่ยคือแบบ โคตรอึดนะครับนะเออแต่ถ้าเป็นอมตะก็คือมึงไม่ตายนะครับนะผมจะไม่พูดเสียงสูงไปมากกว่านี้แล้วคอจะแตกอยู่แล้วนะครับนะวันนี้อัดสี่คลิปเลยนะฮะ โคตรบ้าบอนะครับเลยนะครับเราต้องเตรียมข้อมูลอีกเหนื่อยมากนะครับนะสำหรับวันนี้แต่ก็เพื่อเงินนะครับผมทำได้ทุยไม่ใช่แล้วนะเออเพื่อวันหยุดสุดหรรษานะครับนะต้องให้คนดูดูอะไรสนุกสนุกหน่อยนะครับนะเออจัดสิอันดับเดือดๆไปเลยเนี่ยดูดิมันต่อยนะครับนะช้างพากันล้มตายช้างบอกเออทำไมพวกเรายังโง่เข้าไปหามันทั้งที่มันต่อยเราครั้งเดียวตายว่าไอ้ fuck you นี่ โอ้โหโดนไปนะครับ ราชาไก่บอกใครจะเป็นรายต่อไป
หนูไม่อยากเป็นรายต่อไปแล้วครับผมขอกลับบ้านดีกว่านะขอถอนตัวขอถอนตัวไปแหละไปแหละไปเราจะไปเราจะกลับบ้านนี่คือวันคริสต์มาสเนี่ยปี New Year Happy New Year งาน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 เอ้ยเดี๋ยวโชคดีนะโอ้ยแม่งตามกูมาตอนไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วขอลงไปก่อนขอลงไปลงไปดิวะกูบอกให้มึงลงไปเอ้ามันไม่ลงอ่ะเอ้ามันไม่ลงเฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งเอ้า แม่ง I believe I can fly เอ้า แม่งกำลังจะดูมัน นะครับนะตะกี้กำลังจะลงอยู่แล้วนะครับนะเสือกไม่ได้ตายแบบเป็นสุขเลยนะครับนะไม่ได้ตายด้วยตัวเอง
เอาละครับต่อมาอันดับที่สี่ก็คืออัลตราเซ
นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นโอ้โหแซนร่าง Ultra ที่ไม่เหมือน Ultra เอาซะเลยนะครับ เพราะว่าที่จริงร่าง Ultra มันจะมีไออันนั้นใช่ไหมไออะไรนะไอหัวกะโหลกออกมาช่วยอ่ะเออยิงอ่ะอยู่ข้างๆใช่ไหมใช่ไหมนั่นคือร่าง Ultra ใช่ไหมครับน้องๆเออนะครับนะแล้วเออแล้วก็ต้องบอกอีกอย่างนะครับว่าผมจะไม่เอาแซนร่างหนึ่งมาจัดอันดับนะครับไอตัวแซนที่มันตัวเล็กๆนะฮะผมจะไม่เอามานะครับเพราะว่ามันจะซ้ำกันแล้วมันจะไม่มีความหลากหลายในการจัดอันดับสิบตัวนะครับนะเออเพราะฉะนั้นเอาแซนตัวเดียวก็คือร่างเดียวไปเลยนะก็คือผมจะเอา Ultra ร่างสูงสุดของแซนมาคัดก็คือติดอันดับที่สี่เนี่ยแหละฮะซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าพลังของพี่แกเนี่ยไม่ไม่ได้ปล่อยกระดูกเหมือนในเกมซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าพลังของพี่แกเนี่ยไม่ได้ปล่อยกระดูกเหมือนในเกมที่เราเห็นเล่นกันนะฮะเออมันจะปล่อยพลังเอ่อแคนโดแล้วก็พลังสายฟ้านะครับพลัง Ultra นะครับซึ่งพี่แกก็จะโคตรอึดมหาปลัยเพราะว่า unit ตัวนี้อยู่ในระดับขั้นพระเจ้าระดับหนึ่งนะครับนะเออนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าอัลต้าแซนจะโหดและเก่งขนาดไหนไป อ่ะเอาละนะครับนะผมจะเอาซุปเปอร์ม้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ยอ๋ออยู่ดีๆอยากนั่งบ่เหนื่อยบ่ม้าโอ้โหนะครับถ้านั่งมันโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะผมจะเอาซุปเปอร์ม้าราชาไก่แล้วก็เอ่อนารูโตะแล้วก็อ่ะเอาไอ้นี่แม่งมาได้ไงเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนะเออรุมมันนะครับดูซิว่าอัลต้าแซนจะสามารถสู้ได้หรือเปล่า อ่ะเอาละครับมานะครับเราอัลต้าแซนบอกคือแกชนะข้าไม่ได้หรอกข้าคือ unit ระดับพระเจ้าโอ้โห นารูโตะแม่งโดนกอดเพื่อนเลยนะครับนี่คือขั้นสูงระดับสามนะครับโดนกอดเพื่อนเอาละตอนนี้อัลต้าแซนบอกเฮ้ยไม่มีใครหยุดข้าอยู่โอ้โหราชาไก่โดนไประดับที่สองนะครับนะต่อมาโอ้ซูเปอร์มาบอกกูไม่กลัวนี่กับกับนี่กับกับนี่กับกับอ้าวไปไหนแล้ววะ โดนอันนี้จมดินอีกแล้วแม่งเอ้ยมัน bug ไง ที่จริงซุปเปอร์มามันแพ้นะผมบอกไว้ก่อนมันแพ้นะครับเพราะว่า เออมันถึงแม้มันจะกันสายฟ้าได้มันจะมีบางครั้งที่มันพลาดนะครับเพราะว่าผมเล่นหลายรอบแล้วเวลาผมวัดตัวละครจัดอันดับเนี่ยนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าสมมติอัลต้าแซนเนี่ยเจอ unit ขั้นสูงระดับสามแล้วต่ำลงมาจากเนี้ยก็คือเอ่อเป็นเรื่องขี้หมูขี้หมาของอัลต้าแซนมากเลยนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหนารูโตะโดนก่อนโอ้โหไซตามะบอกแกแกทำอะไรเพื่อนฉันแกตายนะครับโอ้โหราชาไก่แม่งโดนอีกแล้วนะครับดูไม่ทันจังหวะนั้นโอ้โหไซตามะเออจะเข้าไปเออเข้าไปก็ตายนะครับแฮร์รี่กูโอ้โหตายเหมือนกันเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะโอเคนะครับนะอัลต้าแซนนะครับโหดมาก ไปดูอันดับที่สามกันต่อดีกว่า อ่ะเอาละครับต่อมาอันดับที่สามของเรานั่นก็คือเทพไร เทพแห่งอะไรไม่รู้พลังนีออนพลังหลอดไฟอะไรก็ตามแต่เถอะนะครับนะดูไปดูมามันเหมือนพระอาทิตย์เรืองแสงเคลื่อนที่นะครับที่ยังเป็นร่างมนุษย์อยู่นะฮะแต่มันก็แก้ตัวให้ตัวเองประจำนะครับว่ากูไม่ใช่เทพไรกูไม่ใช่เทพอะไรทั้งสิ้นกูมาจากเผ่าฟิวเจอร์เผ่าอนาคตกูโดนทดลองมาชื่อจริงกูมาจากฟิวชั่นนะฮะซึ่งก็ไปหาดูได้นะครับตามลิงก์นะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกูขายของอีกแล้วแล้วก็ต้องขอบอกนะครับว่าพี่แกนี่อยู่ใน unit ขั้นพระเจ้าระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เท่าอัลต้าแซนนะครับนะเออนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของพี่แกเลยดีกว่า อ่ะเอาละนะครับผมจะเอา unit สูงๆนะครับดูดิแซนโอ้โหนารูโตะซาสึเกะเอาดิมา unit สูงหมดเลยนะครับซูเปอร์ปอบผีฟ้าเออ อ่ะเอาละนี่จะเป็นระยะเผาขนนะครับเพราะว่าโอ้โหดูดิผมสร้าง unit ได้โคตรใกล้กันเลยนะครับนะก็คือ <laughs> มีโอกาสเข้าใกล้ถึงตัวพี่แกได้ง่ายมากนะครับพี่ไหลอ่ะดูซินะครับพุ่งมาแล้วโอ้โหห่าข้าชนมันได้โอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ยเออเรียบร้อยนะครับนะชนมันได้เลยเออนี่นี่ยิงไปฟิวฟิวโอ้โหตายไอ้แฮะไอ้แฮะไอ้แฮะเรียบร้อยนะครับนะไม่มีตัวไหนรอด อ่ะลองให้มันเจอกับอัลต้าแซนนะครับนะอันดับที่สามของเราเมื่อตะกี้นะครับฟึบอ่ะโยนมาปุ๊บตู้มดอกเดียว ตายแฮะแซนบอกอู้หูกูไม่เคยเจออะไรใครที่ตีแรงแล้วตีเร็วขนาดนี้แล้วตีแม่นด้วยนะครับนะเพราะว่ามันล็อกเป้าเลยนะครับเวลามันยิงทีนึง เอาละครับแล้วอันดับที่สองก็หนีไม่พ้นพี่แกนะครับนะไซตามะร่างสอง อ่ะซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าพี่เขาแม่งเก่งสุดๆอึดตีแรงตีเร็วตีไวไวที่แบบว่าไวอย่างกับแฟตนะครับนะเออบินบินไวอย่างกับแฟตนะครับนะซึ่งก็ไม่เหมือนของจริงเลยนะครับของจริงเนี่ยในการ์ตูนเนี่ยมันไม่บินได้นะครับนะเห็นน้องๆบอกพี่มันกระโดดได้สูงใช่ไหมเออแต่มันบินไม่ได้แต่ในเกมนี้ผมบอกเลยว่าเออจะให้มันทำอะไรก็ได้จะให้มันเป็นอะไรก็ได้จะให้มันเป็นซูเปอร์แมนสองก็ยังได้เลยนะครับนะเออซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็ได้สร้างมาให้มันเป็นเหมือนซูเปอร์แมนแต่ไวกว่าซูเปอร์แมนมันเป็นเหมือนซูเปอร์แมนบวกกับแฟลชนะครับพอจะเข้าใจไหมเอาล่ะถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูตัวไซตามะร่างสองนะครับนะ เสือกติดอันดับสองเองนะร่างสองแล้วก็ติดอันดับสองอีกเออนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเอาละครับเปิดฉากมานะครับไซตามะบอกกูขอฆ่าร่างหนึ่งกูก่อนนะกูรำคาญหน้ามันนะครับนะเพราะว่ามันหล่อกว่านะครับดูดินะครับนะร่างหนึ่งโคตรเท่ร่างสองดูผอมลงนะครับนะอาจจะเป็นไปฟิตมาเพราะว่ามันเก่งขึ้นจริงโอ้โหนะครับตายนะครับร่างหนึ่งเรียบร้อยนะครับนะ <laughs> เนี่ยตะกี้คุณเห็นไหมล่ะมันเร็วขนาดไหนนะท่านผู้ชม อ่ะเอาละตะกี้ผมขอเปลี่ยนด่านนะครับเพราะว่าไซตามะมันตกนะครับมันไปเร็วเกินนะฮะเออนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้แต่ละจุดดูดิวางไม่มั่วเลยนะครับตรงนั้นก็วางนะครับเห็นไหมที่สูงๆตรงนั้นอ่ะก็วางนะครับอ่ะดูซิปล่อยไป พวกเราแม่งมองมันไม่ทันเลยเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โห โอ้โหนะครับหมวกซานต้ากูติดบั๊กนะครับนะเออเออโอ้โหแม่งโคตรเร็วโอ้โหนะครับนะ มันกำลังบินมาหาดีนะครับนะเออเกิดได้ขึ้นว่าเออเนินเนินนะเจ้าตัวอะไรเร็วๆผ่านไปด้านหลังเลยเออเออไปหาอาบน้ำดีกว่าอ้าวไซตามะกูตกน้ำตายนะครับเนื่องจากเร็วเกิน อ่าเอาละนะครับผมจะให้ unit ขั้นสูงและขั้นพระเจ้าอย่างกับอัลต้าแซนแล้วก็โอ้โหนะครับนะรุมมันแม่งเลยนะครับดูซิว่าจะสู้ไซตามะได้หรือเปล่านะฮะอ่ะเอาละนะครับนะ เรียบร้อยตายทั้งวงนะครับนะ <laughs> ดูความโหดของมันท่านผู้ชมนะครับ โคตรเร็วอะนะครับนะดูดิ นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
เอาละครับตอนนี้มาถึงตัวสุดท้ายของเราแล้วซึ่งเป็นอันดับที่หนึ่งที่น่ากลัวที่สุดเทพที่สุดเก่งที่สุดของปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ
พิธานนะ นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าพี่แกเนี่ยมาจากหนังเรื่องเออตุ๊ดซี่แดรี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากเอ่อหนังเอออเวนเจอร์นะครับนะธานอสไอ้มันม่วงนะครับนะเออเป็นฮีเออไม่ใช่เป็นฮีโร่เดเป็นไวร้ายนะครับของเราโอ้โห โอ้เป็นเป็นคล้ายๆว่าตัวสร้างปัญหาของเอ่อจักรวาลอะไรก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันถือ Infinity Gauntlet ดีดนิ้วไปนะครับนะเพื่อ นะครับนะสุ่มคนนะครับนะดีดไปครั้งเดียวนะครับว่าคนทั่วจักรวาลนะครับหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะแล้วเราจะมาดูนะครับนะความเทพความโหดของพี่แกเนี่ยไม่มีนะครับนะผมไม่เคยเห็นมันต่อยสักครั้งเลยเออส่วนเรื่องความอึดนี่ไม่ได้อึดเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันน่าจะอึดเท่าๆกับลอร์ดเลเคนนะครับนะแต่ประสงค์ก็คือแต่จุดประสงค์ก็คือ เอ่อผมให้มันเป็นที่หนึ่งก็เพราะว่ามันถือ Infinity Gauntlet เนี่ยนะครับนะอาวุธสังหารของมันนะครับนะนี่อาวุธสังหารโดยการดีดนิ้วใส่ศัตรูตัวละครด้านหน้านะครับดีดไปปุ๊บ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 หายหมดฮะอ่ะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าพี่มันม่วงของเราจะโหดขนาดไหน อ่าเอาละครับเอาตัวทดลองเป็นลอร์ดเลคเคนนะครับเพราะว่าธานอสไม่ใช่ unit ธรรมดาที่จะมาเอาช้างกับหลงปงได้นะครับนะดูซิจะเป็นยังไงนะครับถ้าเจอลอร์ดเลคเคนหลายตัว โอ้โหดีดนิ้วนะครับ
เออพวกเราสลายหายโจไปเลยเอ๊ะ
ธานอสบอกโอ้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันก็แค่ดีดนิ้วไล่พวกแกกลับบ้านเกิดไปมิติอาเบะเฉยๆ อ่ะเอาละครับตอนนี้นะครับธานอสจะต้องมาเจอกับนี่โอ้โหเก้าอันดับนะครับนะที่หลังจากธานอสมานะครับโอ้โหซึ่งก็บอกเลยว่านะครับมีปะปนกันไปด้วยนะครับมีอัลต้าแซนโอ้โหซูเปอร์มาดิมาให้หมดอ่ะแกสเตอร์มาเนี่ยเอาดิคุณเรียกมามันมาหมดอ่ะดูซิว่าธานอสแม่งจะสู้ได้มีแมนก็มาเว้ยเฮ้ยอ่ะมาดูกันนะครับ เอาละเริ่มแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหไซตามะเออ ไซตามะร่างสองนะครับบินเร็วขนาดไหนมันก็ต้องตายฟิวอุ้ยโอ้โหธานอสบอกเออตะกี้แม่งพลาดเว้ยเฮ้ยดีดไม่โดนเอาดิจะจะเอาเฮ้ยโดนจับทุ่มนะครับตู้มไม่เป็นไรนะครับนะแต่มือกูยังใช้งานได้ Infinity Gauntlet กูยังใช้งานได้เรียบร้อยนะครับนะ ตายหมดเลยไม่มีตัวไหนสู้มันได้นะครับเพราะว่าพลังดีดเนี่ยเป็นพลังอยู่เหนือจักรวาลของจักรวาลของจักรวาลนะครับนะยกเว้นตัวเดียวนั่นก็คือตัวอะไรรู้ไหมผมเล่นบ่อยๆแล้วนะครับนะในวันนี้เนี่ยก็คือบักหำยักษ์ของเผ่านางฟ้านะครับนะซึ่งวันนี้ผมเล่นมาสามครั้งแล้วมันก็ยังไม่แพ้สามครั้งนะครับดูดิดูดิตาย
นะครับตายแบบตกๆนะครับแต่ไม่ตายเพราะว่าโดนดีดนะครับดูดิธานอสมันยังงงเลยนะครับว่า
ว่าเออทำไมวะเกิดอะไรขึ้นเออวันนี้กูเจอกับมึงมาสามครั้งแล้วทำไมกูฆ่ามึงไม่ได้สักครั้งเลยนะครับนะ <laughs>
อ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับสนุกกันบ้างหรือเปล่าครับในการจัดอันดับสิบตัวละครที่เทพที่สุดของปี สองพันยี่สิบ นะแล้วนี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับนะของปีปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับก็อยากให้ทุกคนนะเอออยู่กับครอบครัวนะครับในวันนี้นะครับนะเพราะว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมพูดทุกคลิปเสมอนะฮะนะและผมก็อยากให้ทุกคนนั้นโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับนะสอบได้คะแนนดีๆได้ที่เรียนดีๆหรือว่าใครที่ทำงานแล้วก็ได้ทำงานที่เอ่อถ้าได้ทำงานดีๆนะครับนะเติบโตในทางที่ดีนะครับนะเออนะครับในการจัดสิบอันดับสิบตัวนี้นะครับก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้แล้วก็ นะครับ นะอีก ห้าชั่วโมงครับเคาน์ดาวน์ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรก่อนจบคลิปนี้ผมก็ครับขอบคุณนะครับนะที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ มีเงินใช้มี เอฟ ซี เอ่อมียอด sub สี่หมื่น sub นู่นแหละเออเยอะมากนะครับนะเอ่อแล้วก็ผมมีความลับบางอย่างจะบอกคนดูนะครับว่า เอ่อ บอกนี่ไหมวะเอ่อเอาละนะครับนะทุกคนตั้งใจฟังนะ โอเค ปีนาโป
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ